สุขสำบายมั่นเสมอมันคือเก่าครับพี่น้องผม มาฟัง <laughs> เรื่องของผู้เฒ่าสิเข้าไปจีบสาวลาวครับ อยู่ในช่องครูโคกนะครับ กำลังที่เป็นข่าวหลายข่าวอยู่ครับพี่น้องผม ครูโคกเฝ้าจับตามองนะ ว่าหนุ่มสูงวัยไทยผู้ใดนะครับนะ สิมีโอกาสคว้าดอกไม้เมืองลาวนะ มาครอบครองนะ จากปี 2567 ที่ผ่านมาถึง 2568 ยังไม่มีคู่รักใดหนุ่มสูงวัยไทยกับผู้สาวเมืองลาวได้สมหวังนะ นอกจากหัวหน้าจำรัสผมทางเมืองร้อยเกินนะครับ ซึ่งเพิ่นก็แต่งกันมาหลายเดือนหลายปีแล้วล่ะ เป็นปีกว่าๆ แล้วล่ะ ปี 2567 บ่นะ หลังจากของไอ้หัวหน้าจำรัสผมแล้วก็บ่มีผู้ใดอีกนะครับ พอที่เป็นโล่เป็นพาย พอที่สมหวัง ถ้าเข้าไปแล้วบอกว่าบางคนก็บ่หลาบเด้ครับ ถึงแม้ว่าสิพลาดหวัง <laughs> จากแขวงหนึ่งก็ไปแขวงหนึ่ง อยู่แต่ละแขวงมันมีหลายเมืองครับนะ บ่ไปบ้านนี้ก็ไปบ้านนั่น ในช่วงนี้ครับพี่น้องผม คนที่หายหน้าหายตาไปบ่ค่อยเป็นข่าววันไหนนะ บัดนี้ก็โผล่ออกมาหลายมื้อหลายเว็นแล้วล่ะครับนะ ที่ว่าทางช่องสาวลาวเปิดใจ พระเอกใหญ่ <laughs> พระเอกใหญ่ เจ้าตำรับลำแพนแดนอีสานนะครับ ป๋าแสวงผม เดินทางเข้าไป สปป.ลาว แจกสิ่งแจกของคือเก่าเหมือนเดิม เอาอาหารการกินไปฝากผู้แสผู้สาว จีบสะไปคือกัน ป๋าแหวงก็ได้ บัดเทื่อพ้อเพิ่นผู้ดีว่าซั่น บัดเทื่อพ้อเพิ่นผู้มีความจริงใจ ไปคือเก่าครับ ป๋าแหวงผู้มีประวัติกับน้องแอนนา แต่ว่าถืก <laughs> คนทางบ้านโทรไปว่าบ่ทันได้หย่าได้ร้างกัน ส่งกลับมาให้แน่ว่าซั่น เดือดร้อน อาจารย์เฮฟวี่ต้องฟ้าวประสานด่วน <laughs> ซั่นดอกพี่น้องผม กลับมาแล้ว บาดนี้กลับเข้าสู่ สปป.ลาว เป็นหนที่สอง ไปทางเมืองเซโปนพุ้นละมั้งนะครับ ไปกับยูทูบเบอร์ลาวนะ พานำเที่ยว พานำไปหาจีบสาวหม่องหั้นนี่นะครับ <laughs> นั่นคือป๋าแหวงหัวใจเต็มร้อยคือกันครับ <laughs> นอกจากนั้นแล้วนะครับ ไอ้หนุ่มเมืองยโสธร <laughs> บ้านครูโคกนี่แหละครับ ได้เดินทางเข้าไปคือกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผิดหวังกับน้องหนิง สาว สปป.ลาวนะ บัดนี้เพิ่นเข้าไปในมาดแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีนะ แต่ว่าแสวงหารักคือเก่า ยังติดเอิกติดใจ ความเป็นอยู่ของแบบฉบับคนลาวอยู่ครับ แบบดั้งเดิมนะ เพิ่นก็รำลึกนึกถึงตอนเพิ่นอายุยังน้อยนะครับ บ้านเมืองก็ยังบ่ได้พัฒนา บัดนี้เข้าไปพ้ออยู่ สปป.ลาวนะ รำลึกอดีต รำลึกความหลังนะ บ่าวจเด็ดเพิ่นเป็นโสดจริงเด้ครับ ขับรถตู้ราคาล้านกว่าๆ นี่แหละครับ เข้าไปคือเก่าเหมือนเดิม ไปแจกสิ่งแจกของหาแอดมินฝั่งลาวนะ <laughs> หาแจกสิ่งแจกของคือเก่าแหละครับ แต่ว่าในความที่เพิ่นแสวงไปแนวนั้นน่ะ บ่แม่นนั่นป๋าแสวงเด้ครับ เพิ่นแสวงหาแนวนั้นนะครับนะ ก็หมายความว่าเพิ่นอาจจะมีอีหยังอยู่ในใจลึกๆ เพิ่นแล้วล่ะนะ ว่าไปพ้อช้างเผือกในดงดอยนะ พอที่เป็นขวัญอกขวัญใจ เป็นที่หวังของหนุ่มไทยนะ ผู้ที่เคยผิดพลาดรักนะ อกหักซ้ำเฒ่ามาแล้ว <laughs> สรุปว่า บาดนี้เพิ่นก็ดันด้นดันด้นเข้าไปอีกนะ นี่ อีกท่านหนึ่งก็คือหัวหน้าวิมลคนเดิมของผมนะครับ วิมล เชียงแมน ติดต่อครูโคกมาเป็นประจำ แล้วก็เบิ่งคลิปอยู่หรือใดบุนี่เพิ่นก็ได้นะ ออกอากาศเปิดใจไปเลยเด้อ หัวหน้าวิมลเลยนะ ถ้ามีผู้สาวทักไปเพิ่นย้ำมาว่าผมสิว่างรับโทรศัพท์ได้ก็เฉพาะวันอาทิตย์ วันจันทร์ถึงวันเสาร์งานประจำเลยว่าซั่น แต่ว่าผู้สาวทักมาฟ้าวตอบคักอยู่ดอก แต่ครูโคกทักไปเพิ่นบ่ค่อยฟ้าวปานใดนะ ไอ้หนุ่มหุ่นดีนะ นักกล้ามออกกำลังกายนะ สุขภาพแข็งแรงดีครับ หัวหน้าวิมลผม ให้ครูโคกติดต่อสาวลาวให้แหน่ หม่องใดพอสิมีความจริงใจบ้างว่าหั่น เป็นโสดมาโดนแล้วนะ ลูกบ่มี เมียบ่มีนะ หวังว่าสิได้สร้างสานำกัน ถ้าผู้ใดมีความจริงใจติดต่อหัวหน้าวิมลไปเด้อครับ เฟซบุ๊กก็ขึ้นให้แล้วล่ะ แต่คลิปก่อนนะ สำหรับผู้สาวลาวผู้ใดอยากสร้างสานำพาครอบครัวดีก็ได้นะ สัปดาห์นี้แหละครับพี่น้องผม เอฟซีครูโคกผู้หนึ่งเป็นเสี่ยวพร้อมนะ เพิ่นจะเดินทางไปรับขวัญใจของเพิ่นนะครับ ซึ่งเป็นสาว สปป.ลาว นัดพ้อกันอยู่ด่าน ตม. หนองคายนะ ก็สิประมาณวันที่ 11 นี่แหละครับนะ ครูโคกก็สิเดินทางไปคือกันนะ ไปเป็นหมู่เพิ่น ครูโคกเองบ่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอีหยังกับผู้แสบผู้สาวนะครับนะ แต่สิไปรับนะ ขวัญใจของหนุ่มไพรัตน์ ศรีมาศนะครับ นัดกันที่ด่าน ตม. หนองคาย เพิ่นสิพาผู้สาวเพิ่นเข้ามาทำงานนะ หัวใจดวงน้อยๆ ของผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแต่ว่ายังหนุ่มอยู่นี่แหละครับนะ ไพรัตน์ ศรีมาศก็ที่ชุ่มชื่นขึ้น พาผู้แสผู้สาวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะ เมื่อถ้าผู้สาวเห็นหน้าเห็นตาแล้วสิเกิดอาการแนวใด สิเซอร์ไพรส์กันจั่งใด ครูโคกสิเอาคลิปมาลงให้เบิ่งในคลิปต่อไปครับพี่น้องผม ประมาณวันเสาร์นี่แหละนะ ก็สิเดินทางไปคือกันนะ ไปเบิ่งว่าสาว สปป.ลาวมาจากแดนภาคเหนือนี่ สวยงามขนาดใดนะ แล้วก็มีหมู่พวกเพิ่นติดตามมาคือกันนะ เพราะว่าบ่กล้ามาผู้เดียวเด้ เพิ่นก็มาจักสามสี่คนพุ้นล่ะ ครูโคกก็สิขึ้นไปรับเพิ่นอยู่ มาในนามของไพรัตน์ ศรีมาศ เสี่ยวครูโคกนัดแนะกันแล้วล่ะครับพี่น้องผม สิเป็นไปตามเป้าหรือบ่ คอยฟัง คอยฟังข่าว สดับตับฟังข่าวต่อไปก็แล้วกันพี่น้องผม บาดนี้สำหรับไอ้หนุ่มเชียงแมน เอ้ย ไอ้หนุ่มวิมลเชียงแมนนะครับ ครูโคกก็สิเบิ่งซะก่อนว่าผู้สาวนั่นน่าจะมาทำงานและมีความจริงใจส่ำใด จั่งสิส่งช่องทางติดต่อให้หัวหน้าวิมลเด้อนะ สิไปโพโลเพเล่ มันก็บ่อึดดอกครับ คนติดต่อเข้ามาหาครูโคกก็ได้ เฟซบุ๊กเต็มเลยครับนะ ตึงโทรมาแล้วครูโคกบ่ได้รับบ้างก็มี คือมันหลายสายจักอีหยังในช่วงนี้ครูโคกก็ยาก ถึงงานขาวดำแน่นะ แล้วก็ โอ้ย ภารกิจมันเป็นความลับเปิดบ่ได้ครับพี่น้องผม ส่วนที่มาทำคลิปแต่ละมื้อนี่ก็อ่อนเพลีย เปลี้ยเพลียแรงคือกันนะ หลังจากนั้นจบไปแล้ว สิเดินทางขึ้นไปกับหัวหน้าไพรัตน์ ศรีมาศเพิ่นนี่แหละนะ สำหรับผู้ที่โทรเข้ามาหาครูโคกบ่ได้รับนะครับ ครูโคกขอกราบประทานอภัยหลายๆก็แล้วกัน บางเทื่อก็อยู่ในสภาวะที่กำลังติดประชุม หนึ่งละ อันที่สอง งานครับ มันเป็นงานพวกขาวดำอยู่หลายมื้อนะ ซ้ำญาติๆนะครับ ก็ทำให้บ่สะดวกนะครับ เพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้ากำลังเทศน์อยู่จังซี่ มันก็รับกันบ่ได้นะ มันสิไปคุยแข่งพระสวดนี่มันก็ <laughs> โอ้ย บ่มีมารยาท ก็ขอโทษขออภัยหลายก็แล้วกัน ผ่านคลิปนี้แหละครับ พี่น้องผมนะ ก็ถ้าว่างครูโคกโทรกลับเด้อครับเด้อ สำหรับท่านใดโทรมาแล้วบ่ได้รับสายก็ได้ ครูโคกบ่ได้รับสายก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายก็แล้วกัน สำหรับสาวลาวยังมีให้พี่น้องเห็นอยู่ปะปายครับ พี่น้องเลือกเอา สิคบผู้ใด เบิ่งผู้ใด แยงผู้ใด ติดต่อผู้ใด สำคัญก็อย่าเพิ่งเอากระเป๋าของท่านน่ะฉีกไปให้เขาเบิ่งจนเบิดเด้ครับ พี่น้องผม เหลือไว้จักหน่อยเนี่ย พอได้ซื้อยาปันดง พอได้ซื้อยาไปหาหมดหาหมอ เบาหวาน ความดัน หัวใจ <laughs> สนว่าพี่น้องผม รักษาสุขภาพทุกคู่คนแน่ก็แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งไปหลงระเริงกับ หน้าตาโทรศัพท์เขาเจ้า กล้องที่เขาเจ้ามาถ่ายเฮ็ดยูทูบนี่มันราคาแพงเด้ครับนะ ภาพใสเลยนะ ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปอีกต่างหาก หน้าบ่ขาวก็กลายเป็นขาวพุ้นเด้นะ กลายเป็นดี เป็นตาเบิ่ง ตาฮัก ตาแพง ความเว้าสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยเตรียมกันไว้แล้วนะครับ มันก็ดึงดูดจิตใจผู้เฒ่าฝั่งไทย ผู้ที่ใฝ่หาเมีย ผู้ที่โสดอีหลี ถึงผู้บ่โสดก็มีเลยครับ ยอมรับว่าผู้บ่โสดก็มี ติดต่อสาวลาวไปหวังว่าสิฟันคักๆ ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า มันบ่แม่นจังซั่นเด้ครับ บ่แม่นหมู หมูเขี้ยวตันนะจะบอกให้ <laughs> พี่น้องผม อย่าลืมว่าเขาก็รู้เรา เราก็รู้เขาคือกันล่ะนะ ระมัดระวังกันแน่ก็แล้วกันครับพี่น้องผมนะ ก็เลยมาฝากเตือนว่า นี่แหละให้ใส่สตินะฮะ อย่าสิหลงระเริงไปนำคอนเทนต์ที่เขาจัดขึ้นมานะครับ สำหรับหนุ่มไทยที่เดินทางเข้าไป สปป.ลาว ที่ไปหาเที่ยว หาเล่นแส่เล่นสาว จีบสาวเพื่อที่หาคู่ครอง มันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขหลายๆ แต่ว่าผลลัพธ์มันที่เกิดกับยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์มีงานทำ คนก็ติดตามหลาย เบิ่งชีวิตพ่อใหญ่อันนี้ก็น่า เข้าไป สปป.ลาว ที่เป็นจังใดว่าซั่น บางคนนะติดตามวิถีชีวิตของบ่าวเจเด็ด เมืองยโส บางคนตามติดวิถีชีวิตของป๋าแสวง <laughs> นำกันไปละครับ ก็ขอให้โชคดีทั้งสองท่านนั่นละครับนะ ยูทูบเบอร์ก็พอสิมีกระเตื้องขึ้นมาในเรื่องยอดวิวนะ คนเขาเบิ่งก็หลาย ติดตามไปหลายนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ บ่ได้อิจฉาตาร้อน แต่ว่าถ้ามักจริงฮักจริงอีหลี อยากเข้าไปจีบสาวลาวก็ไปแบบเพิ่นนี่แหละครับ เข้าไปเลยนะ เข้าไปอาจจะไปหายูทูบเบอร์ผู้ที่ท่านไว้วางใจนั่นล่ะนะ ให้เพิ่นพาเที่ยว เบิดเงินหลายปานใดในแต่ละเขตว่าซั่น หลายเติบอยู่ครับพี่น้องผม เตรียมไปก็จัก 2-3 หมื่นเนี่ยเด้อนะ เพราะว่าไป มันธรรมเนียมของคน สปป.ลาว มันคล้ายๆ อีสานบ้านเฮาสมัยเก่านะครับ ไปหา ไปเยี่ยมไปหากันเนี่ยครับ เขาเจ้าก็แต่งแนวอยากแนวกินขึ้นมาได้ โดยเฉพาะไปบางเผ่า ถ้าขึ้นไปถึงเฮือนไปเยี่ยมไปยามเขาแล้วเนี่ย เขาเจ้าจะหาข้าวมาให้กินโลด บ่มีแนวกินก็ตำแจ่วกันล่ะครับนะ หาพาข้าวมาต้อนรับแขกก็เด้นะ อันนั้นคือบางเผ่า เฮาก็จำเป็นต้องกิน บ้านเฮาสิไปมือเปล่าเนี่ยมันก็บ่แม่นแนวเด้พี่น้องผม ต้องมีของฝากของต้อนไปฝากไปต้อน นั่นมันแสดงถึงความมีน้ำใจไมตรี บ่แม่นว่าสิโคโลไปก็ เออ นี่เด้อ ค่าโรงแรมข่อย ค่าที่พัก คืนละ 350 นะ ข่อยสิไปจัก 5 มื้อ ก็คูณกันเบิ่ง ข่อยสิไปจัก 5 มื้อจังซี่ มันก็สิเบิดประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 2,000 ก็มีแล้วนี่ ค่าที่พัก ค่ากินก็คิดเบิ่งว่ามื้อหนึ่งท่านกินจักคาบนะ มันเบิดคาบละเท่าใดก็คูณเข้าไป มันบ่มีแต่แค่นั้นเด้ครับ บาดนี้ ยูทูบเบอร์ไปนี่ก็ต้องเติมน้ำมันให้ยูทูบเบอร์พาไปนะ จักพันผมก็บอกบ่ได้นะครับ บาดนี้นอกจากนั้นก็ออกจากไอ้ยูทูบเบอร์เขาพาไปแล้ว เขาก็ไปถ่ายคลิปนำมาละ ต้องมี ถ้าเฮาไปต่างเมือง มันกลับมาบ่ทันนี่ ก็ต้องไปนอนอยู่บ้านพัก อย่างเช่นไปเมืองเซโปนนะ มันบ่ได้อยู่ในตัวอำเภอ บ่อยู่ในตัวเมืองเด้ครับ มันต้องไปแถบบ้านนอก เวลากลับมาพักต้องพักที่เซโปน มันจะมีบ้านพัก ก็ต้องเช่าห้องพักให้ยูทูบเบอร์นำอีกห้องหนึ่งนะ นั่นก็คิดคำนวณไปนะ หรือพักนำกันห้องนั่นก็ได้ครับ ไปสองคน แต่ส่วนใหญ่มันสิบ่สองคนดอก <laughs> สำหรับพี่น้องผม ค่ากินของยูทูบเบอร์อีกเด้ เขาก็ต้องจ่ายอีกนะครับ แอดแต่ละช่องที่พี่น้องก็ไปหานั่นล่ะ มานี่ก็ไปหาผู้สาว ท่านสิไปจักเฮือนล่ะ ตั้งเป้าไว้ บ่แม่นไปซะไปซ้ายโดยบ่วางแผนเด้ครับ มันต้องมีจุดมุ่งหมายซะก่อน ไปนี่เฮาสิซื้อหยังไปฝากต้อนเพิ่นนะ ฝากพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ฝากผู้สาวที่เฮาคุยนำมาละ คิดเอาเองว่าท่านสิฝากหยัง ราคามูลค่าปานใด ส่ำใดนะ แต่มันต้องคิดรอบคอบไปพร้อมเด้นะ นั่นแหละคือค่าใช้จ่ายครับพี่น้องผม ให้เหลือติดกระเป๋ามาบ้านนำนี่เลยครับ ค่ารถกลับบ้านนั่น <laughs> เพราะว่ามันต้องนั่งรถจาก สมมุติว่าไปเมืองอุทุมพร หรือเมืองเซโปนจังซี้ ต้องคิดว่าจากเซโปนมา อิหยังก่อน สะหวันนะเขตน่ะนะ มาด่าน ตม. นั่น ค่ารถจักบาทต้องเหลือไว้นำนะ ออกจากด่านนั่น นั่งรถข้ามมานี่ มาฮอดมุกดาหารนี่ จักบาทนะ ออกจากมุกดาหารสิกลับไปบ้านท่าน มันจักบาทต้องเหลือไว้ล่ะครับนะ ว่าซั่นเด้ มันสิเป็นคือคลิปก่อนๆ โดนๆ นั่นแหละครับ สิย่างข้ามสะพานมาเนี่ย พอดีคนลาวเห็นลิตน เลยเอาเงินให้นะครับ เป็นค่ารถขี่กลับมา ส่วนสุดท้ายคนลาวท่านนั้นก็เพิ่นก็โอนคืนอยู่ดอกนะ อันนั้นไปแบบโสสุดโพดพี่น้องเอ้ย ต้องเผื่อๆ นำแน่เด้อ <laughs> ตอนบอกว่ามีหลายผู้หลายคนนะ ถามครูโคกมาก็ตามนี้แหละครับ พี่น้องผม ว่าค่าใช้จ่ายมันเป็นจังไดนะ ถ้าผู้ใดอยากเข้าไป ช่วงนี้ก่อนที่จบคลิปนะครับ วันที่ 10 ถึงวันที่ 14 นี่นะครับ สภาพบรรยากาศโดยทั่วไปสำหรับนักท่องเที่ยว บ่ว่าสิไปลาว ไปภาคเหนือ ภาคอีสานก็แล้วแต่นะครับ ความกดอากาศสูงนะ ความกดอากาศสูง มวลอากาศเบา เย็น แผ่ปกคลุมหนักนะครับ ภาคอีสานกับภาคเหนือปะทะเป็นรอบแรกครับ หนาวเย็นฮอดเงาว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> กรมอุตุนิยมบอกมา บางช่องทั้งยูทูบก็บอกว่าเย็นถึงเงา บ่แม่นเย็นตั้งแต่ตัวคน ในเงาเฮาก็เย็นนำ ว่าเพราะมันหนาวหลายอะนะ อุณหภูมิลดฮวบฮาบถึง 5 องศา ให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายแน่เด้อครับเด้อ นะ ใส่นุ่งผ้าหนาๆ หนาวกายป้องกันได้ครับ แต่ว่าหนาวใจต้องซ่อยเหลือตนเองจักหน่อยแน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่งหมู่เพิ่งพวกนำก็ดีคือกัน ปรึกษาหารือกัน ซั่นดอกหวาพี่น้องผม ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ให้สมหวังในความรัก โชคลาภวาสนา อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบพ้อกันทุกมื้อ และก็พบพ้อกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันพี่น้องผม ขอบคุณสำหรับทุกแรงใจนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ เข้ามาเบิ่งคลิปครูโคกทุกคู่คน ขอบคุณและสวัสดีครับ